สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับ สำหรับ คนตัวดำ นะครับนะ ก็มาพบกับผมนี่แหละ บรรยากาศ ฝนตกนะครับนะ ผมก็ไม่รู้จำพื้นครับนะ นี่แหละ คือมาหากิจกรรมทำฮิตเหล่าครับนะเพื่อให้ทุกคน ได้รับชม ได้ดูกันนะครับนะ เพื่อ ความสนุกครับนะ และนี่คือเมนูวันนี้นะครับนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุกหรือยังครับนะ ฝนตกอย่างแรงครับวันนี้ นี่ก็เป็นเวลาที่ว่า พร้อมที่จะ ให้นะครับนะ คือ ไม่รู้ที่ไปห้าได้ครับก็เลยไปหลักพวกมันครับนะ หลักพวกมันมาเข้าสวิตลาวครับนะ นี่ก็ เอามา ได้3-4หัวครับนะ ซึ่งจะ หมกไว้แล้วนะครับนะ กล่าวว่าคือว่า มาแก่ ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับนะ ว่า ฝนปนี้ไม่รู้ที่ทำได้กินกับนะ อย่างว่าแบบ แคบๆห้าหงายกันเป็นนะ มันไฟบ้านเรากับนะ ปากตาย ก็หมาไม่ครับแต่ว่า ตื่นต้อนได้แล้ว ฝนตกอย่างแรงครับพี่น้องแต่นี่ยังตกอยู่เลยครับ ก็บางทีอาจจะต้อง ตัดแซงเลยฮิตนะครับนะ แล้วก็มาแรงเลยรบกวนครับนะก็ ขอโทษ ท่านผู้ชมด้วยนะครับนะ นี่ก็ หมกได้สักพักเลยครับนะ ว่ามันก็ ใหญ่พอสมควรนะครับนะ เลย หาย ร้อน ร้อนครับพี่น้อง เดี๋ยว ผมตั้งไว้ก่อน ผมจะใส่ไฟให้มัน นิด ให้ไฟให้มัน ติดแรงสักนิดครับนะ ไก่หัวกันนู่นเลย มันไม่สุกแหน่นี่ เลย ตัวยาวกันนี่ครับ นี่กะ อย่างที่เดียว ผมถือว่า กินหัวมันดิบให้ ทุกคนได้ ชมกัน หลาวเลยครับนะ เพราะว่าสงสัยที่สุกไม่ทันครับนะ มาลองแรกครับนะ ว่า มันเป็นบันทึกนะครับนะ ว่ามันมก ร้อนน้อย หาย ร้อนแรง นี่ผมก็ถือว่ามกไว้บนไฟต่อนะครับนะ นี่ บรรยากาศตรงนี้นะแต่อยู่ข้างกองไฟอย่างเดียวนี่ครับ กินไข่ครับนะ ถือว่า ใบใจกันใบไข่กันครับนะ ได้สูตรไป วันไม่คืนน้อยๆครับนะ อยากไปสูตรมาเองครับ ถือว่า มีความสุขกันครับนะ นี่ ต้นแก้วมาแล้ว บางทีถือว่าเรา ไปวุ่นวายกับการ ทำงานครับนะ เดี๋ยวเจอไอ้นู่นเดี๋ยวเจอไอ้นี่เดี๋ยวเจอไอ้นั่น ลอง ลบ มา อยู่ในป่าครับนะ อยู่ในป่ามาหาได้ทำครับนะ ถือว่า ทำแล้วรู้สึกบายใจครับนะ ไป ร้อน อยากที่ทำอะไรก็ทำ ไม่ต้องไป วุ่นวายอะไรหมาอยากที่กินอะไรก็ข้ามาทำกินเลย นี่ครับนะ ถือว่าร้อนร้อน ถือว่า ผมลองชิมแล้วกันว่ามัน กินได้หรือเปล่าหรือมัน สุกดีหรือยังครับนะ นี่ คือมันหอมมันดับแรกเลยนะครับนะ ถือว่ามันมกนี่ถือว่ามันหอม ท่านผู้ชมครับ พี่น้อง FC ทุกคนครับ ว่าคือว่าการต้มกับการ ย่างการ หมกครับนะมันแตกต่างกัน คือรสชาติมัน อาจจะคล้ายๆกันนะครับนะแต่ความหอมความอร่อยมันแตกต่างกันนะครับนะ ไป นี่ก็ไม่ใช่สุกเต็มที่เราได้ดีแต่ว่าผมแคบนะ ให้ท่านผู้ชมได้ ชมไหมครับนะ ร้อนกัน ควันกัน หายพี่น้อง กินได้เหรอจริงๆอ่ะ นี่ถ้ามีเปล่านะ เปล่าน้ำตาลนะ หรือว่าเบถึงจะกิน หรือว่าคลุก แต่ว่านี่ฝนตกกันพี่น้อง แคบ นี่ว่าที่ได้ก่อไฟ ว่าที่ได้ไปลักว่ามันครับนะ เซ็ตเหมือนพอดี มายังไม่รวมแต่ว่า ไอ้ทำหลังคากันฝนลบฝนเลยเหล่านะ ถือว่าผม ใช่ แบบตัดต่อก็ ความสามารถยังไม่ถึงครับนะพี่น้อง ถือว่าทำคนเดียวครับนะ ก็ FC ดู ครับบรรยากาศสดๆก็ผมก็แล้วกันครับนะ คือคนตัวดำ พร้อมที่จะ ทำคลิป อะไรที่ว่าแปลกๆที่ว่า FC ข้อมาก็ถือว่าผมทำให้นะครับนะก็ข้อ อยากข้อไปแบบว่า เป็นของแพงนะครับนะ ไม่ต่างครับนะ ถือว่าถ้าว่าทำเมนูแปลกๆเลยว่า ลักลอยนะได้อยู่กับนะ แต่อย่าเป็นของแพงนะอย่าไปปล้ำก็ไป ของไอ้พวก ไอ้ย่างปลาแซลมอนได้แบบนี้นะ กุ้งมังกรได้แบบนี้ผม ไม่ไกลนักเธอด้วยกัน นะพี่น้องนะ แต่ว่าเมื่อไหร่ เนี่ยว่ามันมกได้แบบนี้ครับนะ ได้อยู่กับ หน่วยเปงได้แบบนั้นเอาแหละ คือพร้อมทำให้พี่น้อง รับชมได้แน่นอนแต่ว่าร้อนหาย ทีนี้ ตั้งไว้ก่อนนี่มาดูว่านี่ละ หาย อ่ะ ไอ้วันนี้ยังไม่ทันสุกเท่าไรดีครับนะ แต่ว่ามันก็เรื่องแล้วแหละ แต่ถ้าว่าที่ให้อร่อยมันต้องให้ไม้ สักนิดก่อนครับ ไอ้ร้อน ร้อนพี่น้อง นี่แหละนะ ถือว่ามันจะ เรื่องแบบนี้เลย ถ้าว่าสุกถือว่ามันจะเรื่องรอบๆข้าง พาย วอน ไม่กันเกิดพี่น้อง แต่วันนี้ได้นะครับ รวดแรงครับพี่น้อง ว่ามันหมก ถือว่า ถ้าไม่มีอะไรหมากนะครับนะ คนตัวดำพร้อมที่จะทำให้พี่น้องได้รับชมนะครับนะ อยู่ตลอดแหละครับ แต่ว่า เนื่องจาก ติดภารกิจ อื่นบ้างนะครับนะ ก็เลยอาจจะ นานๆลงคลิปทีได้แบบนั้นนะครับ นะ คอมเมนต์มานะครับนะ อยากให้คนตัวดำทำอะไรนะครับนะ อย่าลืม แชร์ปักหัวกันนะครับนะ ให้ปักหัว สวยๆกันแล้วนะครับนะ ไป พอดีใจ ถือว่าผมก็ได้มีกำลังใจมาถ่ายเหลาเลยครับนะ ได้มีกำลังใจทำคลิปไม่ พี่น้อง FC ทุกคนนะครับนะ รับชมกับ ในวันนี้นะ ถือว่า ขอจากลาไปก่อนนะครับนะ สำหรับคนตัวดำ ว่ามันหมก หรอยแรง เนาะ ฮะ